สวนนงนุชย่างก้าว1ใน 10 สวนสวยที่สุดในโลกท่ามกลางวิกฤตการแพร่ระบาดไวรัสโควิด หลังจากที่มีการประกาศว่าสวนนงนุชพัทยาได้รับการจัดอันดับให้เป็น1ใน 10 สวนสวยของโลก ได้สร้างความสนใจให้กับประชาชนอย่างมากมาย ที่ประเทศไทยมีสวนติดอันดับโลก เสี่ยโต้งหรือกัมพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรี ในอดีตนั้น นงนุชตันสัจจาผู้เป็นแม่ได้มีที่ดินในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีประมาณ 1,300 ไร่ พื้นที่ส่วนใหญ่ที่ปล่อยทิ้งไว้ไม่ค่อยให้ความสำคัญมากนัก จะมีการปลูกมะพร้าว มะม่วงทิ้งไว้เป็นจำนวนมากนับพันต้น ผู้เป็นแม่ชอบเกี่ยวกับต้นไม้ จึงได้เดินทางไปกับเพื่อนๆ เพื่อชมสวนพฤกษศาสตร์ อาทิประเทศสิงคโปร์ อินโดนีเซีย ส่วนตนเองไม่ชอบเลยไม่ค่อยสนใจ และไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยว ต่อมาคนในครอบครัวไม่มีใครสนใจเกี่ยวกับที่ดินบริเวณสวนนงนุช เพราะมองดูแล้วการทำไร่ทำสวนมันเหนื่อย จึงได้ตัดสินใจมารับช่วงต่อแทน พร้อมทั้งได้เงินดำเนินการพัฒนาที่ดินมานานกว่า 40 ปีแล้ว จากพื้นที่ 1,300 ไร่ เพิ่มเนื้อที่ออกเป็น 1,700 ไร่ ยอมรับว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มด้วยแรงกายแรงใจของตนเองทั้งหมด ใส่ใจในทุกกิจกรรมที่ได้มีการเริ่มต้น หินทรายแทบทุกเม็ดจะต้องสัมผัสด้วยตัวเอง นายกำพลยอมรับว่าช่วงไวรัสโควิด -19 แพร่ระบาดนั้น รายได้เป็นศูนย์ เพราะไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว โดยเฉพาะสวนนงนุชมีลูกค้ารายใหญ่คือนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนร้อยละ 75 คนไทยประมาณร้อยละ 20 ที่เหลือเป็นนักท่องเที่ยวชาติต่างๆ ที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทย ช่วงนี้มีแต่รายจ่าย แต่ก็ต้องประคับประคองเพื่อความอยู่รอด เงินไม่พอจ่ายพนักงานก็ต้องกู้ ช่วงนี้รายได้มาจากสวนพฤกษศาสตร์และสวนสัตว์จากนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เข้ามาเที่ยวชมสวนนงนุช แม้ว่าไวรัสโควิด -19 จะระบาดหนัก แต่ทุกคนต้องทำงาน เพราะไม่เช่นนั้นก็จะคิดฟุ้งซ่าน ใครมีหน้าที่อะไรก็ทำไป แต่ทางสวนนงนุชก็พยายามหาเงินมาจ่ายให้กับพนักงาน ซึ่งตกเดือนละไม่น้อยกว่า 1 ล้านบาท ช่วงนี้จะเป็นการทำงานภายในสวนนงนุชไปเงียบๆ เพื่อรอโอกาสและจังหวะที่ไวรัสโควิด -19 ลดจำนวนลง และหวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากกลับเข้ามาในประเทศไทยช่วงนี้ได้มีการริเริ่มโครงการต่างๆใหม่ ภายในสวนนงนุช อาทิ พิพิธภัณฑ์หัวโขน การเตรียมสร้างช้างเอราวัณ 33 เศียร การเรียงหินองค์พระพิฆเนศ 32 ปาง รวมทั้งการเพาะชำกล้าไม้ต่างๆ เพื่อรอผู้เข้าชมมาชมความสวยงาม ย่างก้าวของสวนนงนุชนั้น ช่วงแรกๆเมื่อราว 50 ปีที่แล้ว จะออกสไตล์ยุโรป อังกฤษ ต่อมาเป็นยุคของจูราสสิกพาร์คยุคต่อไปคงจะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย โดยหวังว่าจะปลูกจิตสำนึกให้เด็กไทยรุ่นหลังๆหันมานิยมความเป็นไทยให้มากขึ้น นอกจากนี้สวนนงนุชได้มีการพัฒนาจากรูปแบบการจัดสวนทำสวนแล้ว ต่อมาจะเน้นในเรื่องแหล่งการเรียนรู้ เลยกลายมาเป็นสวนนงนุช 2 โดยมีการนำเอาแหล่งความรู้ต่างๆ อาทิ การเผาถ่าน การทำน้ำส้มควันไม้จากถ่าน ที่สำคัญแหล่งที่จะเรียนจะใช้จอภาพ LED ขนาดใหญ่ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน ไม่เกิดความเบื่อหน่าย รวมทั้งการพัฒนาสวนนงนุช 3 จะเน้นในเรื่องของการจัดประชุมสัมมนา เพื่อให้เกิดบรรยากาศในการแลกเปลี่ยนความรู้ ซึ่งจะต้องมีการเตรียมความพร้อมหากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ลดลง คาดว่าคงจะมีกิจกรรมเกิดขึ้นอีกมากมาย ส่วนความฝันของนายกำพลตันสัจจาอันสูงสุด อยากให้เกิดไทยการ์เด้น การที่รับจัดสวนทั่วประเทศนั้นเพื่อสร้างแนวความคิดว่า Pocket Park in the Park โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนั้น จะต้องมี Pocket Park เยอะๆ เพื่อให้ประชาชนได้มีพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ และมาเกิดกิจกรรมพื้นที่นั่งเล่น เดินเล่น ออกกำลังกาย พบปะผู้คนที่ไม่รู้จักกัน โดยไม่ต้องใช้เงิน นั่นคือความหมายของ In the Park ซึ่งจะทำให้ชีวิตสมบูรณ์ขึ้น โดยการชมธรรมชาติ มีเพื่อนที่ไม่รู้จักพูดคุย จะทำให้มีชีวิตความสมบูรณ์มากขึ้น
ให้ดูแลง่าย สังเกตไหมเนี่ยไม่มีคนกวาดต้นใบไม้ตรงนี้นะ เพราะมันไม่มีใบไม้ที่จะร่วงแล้วกวาด นี่คือสิ่งที่เราค่อยๆทำขึ้นมา และอยากให้ทุกคนเนี่ยมาดูแล้วก็ค่อยๆปรับปรุงให้ สไตล์เราคล้ายๆกัน วันหนึ่งจะได้เรียกว่าไทยการ์เด้น นี่คือ mission ของผมเลย ต้องทำให้ได้ เราไปจัดสวนทั่วประเทศเนี่ย เราก็แก้ ที่อย่างที่คุยตอนแรกอะ concept ว่ามันต้องเป็น Pocket Park in the Park กรุงเทพมหานครเนี่ยจะต้องมี Pocket Park เยอะๆเพราะอะไรสมมติคุณอยู่แถวนี้เนี่ย คุณออกจากบ้านมา ไปไหนล่ะ ก็วิ่งไปที่สวนตรงนี้ ไปเดินเล่นนั่งเล่นออกกำลังกาย แล้วก็ไปเจอเพื่อนโดยไม่ต้องเสียตังค์ และได้เจอคน ที่เราไม่รู้จักกัน ไม่งั้นเราก็ต้องไปที่ไหนเราก็ไม่รู้จักใครเลย ก็ทำให้เรามันเหมือนเราไม่สมบูรณ์อ่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่เราพยายามที่จะ introduce เข้าไป ดังนั้นสวน park ทั่วประเทศตอนนี้ผมก็ไปแก้ concept ใหม่ คือ Pocket Park in the Park คือไปที่สวนเนี่ยข้างหน้าเนี่ยทุกอย่างจะอยู่ข้างหน้าหมดสว่างไสวเลย แล้วคุณอยากจะวิ่งก็ไปวิ่งไกลๆก็ไปวิ่ง แต่เข้าไปเนี่ย ทุกคนจะได้เห็นได้เจอกัน มันก็คือ Pocket Park แต่ว่าสวนนงนุชก็คือ Pocket Park in the Park ข้างหน้าเนี่ยเป็น Pocket Park คุณยืนตรงเนี้ย in the Park นี่คือส่วนของ Park ก็แก้นี้ไป ให้เป็น modern way ที่จะสำหรับคนสมัยใหม่